ครับป๊าป๊า
สวัสดีครับ โอ้ กินนมไหม
กินครับ
นี่ เอานมมาให้กินด้วย มีคนมาหาหนูอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้ว เมื่อคืนเนี่ยมีอะไรมากวนไหม
มีครับ
มีเหรอ
ใช่ครับ
อืม เมื่อคืนนี้ แล้วหนูแล้วแล้วหนูเห็นมันไหม
เห็นครับเดินรอบนี่เลยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
มันมาเดินรอบๆดงไผ่เลยนะทุกคน สวัสดีพี่ๆหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
นะครับพี่ๆทุกคนนะครับ ผมฟลุ๊ค forest นะ ก็วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยได้มีเวลาเนี่ย เข้าไปหาลูกของผมนะทุกคนก็วันนี้ผมได้เตรียมขนม แล้วก็น้ำเนี่ยมาให้ลูกของผมนะทุกคน ก็ลูกของผมเนี่ยรออยู่ ที่ดงไผ่นะทุกคนหลังจากที่น้องเนี่ยถูกพวกอาจารย์โผนนะจับตัวไปนะทุกคนก็ ไม่ไม่เป็นอะไรนะทุกคนปลอดภัยดีครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย จะเข้าไปหาลูกของผมต่อนะทุกคนไป นี่นะทุกคน คือ พวกอาจารย์โผนเนี่ยมันมาไล่ล่าตัวลูกของผมนะ ผมเนี่ยก็ได้เอาให้อาวุธที่ พ่อของน้องเนี่ยให้ผมไว้นะ อุ๊ยทำไมมันรกจัง นะ ผมจะมาผิดทางครับทุกคน ก็อาจารย์โผดเนี่ยจับตัวน้องไปเนี่ย ที่ลุงชัยเล่าให้ฟังก็น่าจะว่าไปจับไปทำกุมารนะทุกคน แต่ว่าน้องเนี่ยตอนที่อยู่ในดงไผ่เนี่ย น้องเล่าให้ฟังว่า มีคนเนี่ยมาเรียกน้องนะทุกคนแต่ว่าคือ อันนี้นะ เรียกแล้วน้องไม่ออกไปนะทุกคน ก็เลย ก็เลยอ่ะ มันแบบมันมาอีกรอบนะทุกคนคือมันรอตอนที่น้องออกจากดงไผ่นะ คือถ้าอยู่ในดงไผ่อ่ะน้องเนี่ยจะปลอดภัยนะทุกคน แต่คือวันนั้นเนี่ยน้องไปอยู่ที่บ้านผมคือเราไปหาเห็ดด้วยกันเนี่ย คือผมรู้ว่า จะมีคนมาล่าตัวน้องผมก็เลยพาน้องเนี่ย ไป ที่บ้านนะทุกคนเพื่อความปลอดภัยนะแต่ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะ มาถึงบ้านผมเลยนะคือผมไม่รู้ว่ามันจะรู้บ้านผมได้ยังไงนะทุกคน โอเคนี่ถึงใกล้ถึงแล้วนะ ผมก็ว่าน่าจะใกล้แล้วแหละ นี่นะทุกคน เนี่ยทุกคนก็ เข้ามาถึงแล้ว นี่ไง เหมือนจะรอผมอยู่นะทุกคน <coughs> น่าจะมีใคร ยุงเยอะมากทุกคน ไม่ใช่ยุงดิแมลง เพราะว่าเป็นดงไผ่นะทุกคน
สวัสดีครับป้าป๊า
สวัสดีครับ โอ้ กินนมไหม
กินครับ
นี่ เอานมมาให้กินด้วย มีคนมาหาหนูอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้ว เมื่อคืนเนี่ยมีอะไรมากวนไหม
มีครับ
มีเหรอ
ใช่ครับ
อืม เมื่อคืนนี้ แล้วหนูแล้วแล้วหนูเห็นมันไหม
เห็นครับเดินรอบนี่เลยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
มันมาเดินรอบๆดงไผ่เลยนะทุกคน ผู้ผมผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นพวกของอาจารย์โพนนะ หนูหนูหนูต้องระวังนะรู้ไหม
โอเคครับ
เนี่ยกินได้เลย กินน้ำส้มกินได้หมดเลย กินได้ทุกอย่าง โอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนผ้าที่หัวแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อืม ดูนะทุกคน ตัวนิดเดียว แต่ใจโคตรใหญ่นะทุกคน นี่ครับ ตรงนี้เป็นดงไผ่นะทุกคนก็ ปลอดภัยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะทุกคน
นี่ครับ
กินเลยครับ อ่าเนี่ย
นี่ครับ
อ่ะ กินแกะ เขาแบ่งผมนะทุกคน ลูกผม อร่อยไหม อืม
อืมอร่อยครับ
เป็นไง
อือฮึ
อร่อยไหม อืม ดูนะทุกคน นี่ขนม
บ้า
กินเลยครับ เนื้อ หยบกับม้าเนี่ย อืม ขนมนี้ อร่อยนะทุกคน อร่อยไหม
อะไรครับ
นี่ขนมจาก จากในเมือง ที่ป๊าอยู่เคยกินปะ
ครับ ไม่เคยกินครับ
เนี่ยลองกินน้ำส้มแบบนั้นดูรอบที่แล้วป๊าซื้ออะไรมาให้กินนะ น้ำส้มเหรอ
ใช่ครับ
รอบนี้น้ำส้มอีก <laughs> แต่รอบนี้ไม่เหมือนเดิมไม่ไม่เหมือนเดิมขวดใหญ่
ใช่ครับ
โอ้
นะป้า
นี่เห็ดจะออกอีกแล้วจะจะไปอีกไหม
ใช่ครับ
จะไปหาเห็ดอีก
ป้าครับ
อืม แล้วมีที่ป๊าป๊าอยู่ไหม นะ
เนี่ยครับ
อืม ยังอยู่นะทุกคน ดูนะเป็นมีดธรรมดานะทุกคน เนี่ยมีดเนี้ย สามารถใช้ได้ทุกอย่างเลยแต่ต้องใช้ในทางที่ดีนะรู้เปล่า
ครับ ครับ
อย่า อย่าทำให้มันแบบว่า มันเป็นมีดของ ของพ่อหนูนั่นแหละ
ครับ
พ่อหนูให้หนูมา แต่ว่าเก็บไว้กับหนูนี่แหละ
เนี่ยป้า
อืม นี่นะทุกคนแย่งลูกผมกินนะ อืมกินเลยครับ นี่ก็ เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะทุกคน เป็น บรรยากาศช่วงเย็นแล้วนะเพราะว่า นี่ก็เกือบ จะสี่โมงแล้วนะทุกคนเดินมา ก็ไกลอยู่นะ
นะครับป้า
ครับผม ดูทุกคน แบ่งผมตลอด วันนี้หนูเก็บไปกินเลยนะ
ครับ
อืมอืม ป้าหนูเอาเอามีดไปเก็บไว้ตรงนู้นดีกว่าป่ะ เดี๋ยวมันอันตราย เนี่ยหนูไปไหนถ้าหนูจะออกไปข้างนอกที่แบบว่าไม่ไกลเกินไปอ่ะ หนูพกไปด้วยนะรู้ไหม
ครับ
เพราะว่ารีบเล่มนี้จะช่วยหนูได้
ครับ
เนี่ยมัน แต่ว่า พ่อเนี่ยไปเอ้ยป๊าป๊าเนี่ย ไปตะไป ถามลุงเพชรละ ลุงเพชรบอกว่า ไม่มีใครทำอะไร ดงไผ่นี้ได้จนกว่าลุงเพชรจะมาคนมาปลดปล่อยเอง
ครับ
คือเราต้องรอลุงเพชรอย่างเดียว ถ้าลุงเพชรมาเนี่ยหนูจะไปได้ทุกที่เลยหนูต้องรอลุงเพชรนะรู้เปล่า
เจ๊ครับ
แล้วลุงเพชรเป็นได้ไปหาลุงเพชรไหม
ไม่ได้ไปหาเลยครับ
ใช่นะทุกคนพอน้องโดนจับไปนะ ก็เลยไม่ได้ไปหาน้องเอ้ยไม่ได้ไปหาลุงเพชรนะ นี่ นี่หนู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 ตั้งชื่อต้นไม้นี้ได้ปะ
ได้ครับ
ต้นไม้นี้หนูอยู่ไม่ใช่เหรอ
ได้ครับ
ใช่ไหม
ได้ครับ
ต้นไม้ต้นเนี้ยนะ
ได้ครับ
นี่ตั้งชื่อต้นอะไรดีนะ
ต้นไม้ของหนู
ต้นไม้ของหนู
ใช่
มันก็จริงแหละเพราะมันเป็นต้นไม้ที่พ่อป๊าป๊าเนี่ยเจอหนู ดูดิทุกคน เนี่ย ดงไผ่จริงๆนะทุกคนมีแต่ไผ่นะ นี่ หนูอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ได้ครับ
ระวังนะรู้เปล่า
ได้ครับ
ขึ้นต้นไม้ก็อย่าประมาทนะรู้เปล่าหล่นลงมาเนี่ยแข้งขาหักได้เลย
ครับ
ค่อยๆปีนนะ
ครับ
ไปหาลุงเพชรไหม
ไปครับ
ไปเปล่า
ไปครับ
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวไปวันนี้เลยปะล่ะอยากไปไหม
อยากไปครับ
โอ้ แสดงว่าลูกผมเนี่ยคิดถึงลุงเพชรนะทุกคนก็ เดี๋ยวขากลับเนี่ยกลับกับพ่อเลยปะล่ะเดี๋ยวพาไปหา เดี๋ยวพ่อพาไปหาลุงเพชรโอเคไหม
เออครับ
อ่าทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ย จะพาน้องไปหาลุงเพชรนะทุกคนที่เมืองนะทุกคน ก็ ต้องให้น้องเนี่ยช่วยผมนี่แหละเพื่อให้เข้าไปในเมืองนะทุกคน วันนี้เรา ก็ไม่ตอนแรกว่ากะจะไปกะจะไม่ได้ไปหาลุงเพชรนะทุกคนกะจะมาหาน้องแต่ว่า คือเราก็เป็นห่วงลุงเพชรด้วย เดี๋ยวเราไปหาลุงเพชรกันดีกว่า เฮ้ย อันนี้อันนี้คือเสียงอะไรอะ
เสียงเล่นกับเพื่อนเพื่อนครับ
เพื่อนๆหนูคืออะไรกระรอกเหรอ
ได้ครับ
อ๋อหนูเล่นกับพวก พวกแบบว่าสัตว์ป่าใช่ไหม
ได้ครับ
ทุกคนดูหินก้อนนี้อันนี้ไม่ใช่พื้นดินนะครับนี่ก้อนหิน นี่ น้องเนี่ยเรียกกระรอกนะทุกคน ก็คือเรียกเพื่อนๆน้องมานะ หนูหนูจะเรียกเพื่อนๆหนูมาเหรอ
ได้ครับแต่ตอนนี้พวกเพื่อนเพื่อนไปกิน ลูกไม้อยู่ครับ
โอ้ เวลานี้น่าจะเป็นเวลาที่พวกกระรอกเนี่ยเข้าไปกินลูกไม้นะทุกคน ลูกผมบอกแบบนั้นนะ แล้วลูกลูกไม้อยู่ไกลไหม หนูเคยไป กินกับเพื่อนๆไหม
ไม่เคยกินครับ
อืม ไป แล้วหนูหนู
อันตรายครับจะไปกับเพื่อนเพื่อน
อืม ไป เดี๋ยวพ่อพาไปหาลุงเพชรกัน เดี๋ยวเราเดินทางไปหาลุงเพชรกันดีกว่า โอเคไหม
เย้ครับ
เดินดีๆนะ
ครับ
ยิ่งกว่าลิงอีก <laughs> ยิ่งกว่าลิงอีกนะทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ทุกคน แป๊บนึง
มาครับป๊าป๊า
มา นี่นะทุกคนเสื้อก็เป็นเสื้อของ พี่ๆนะที่ส่งมาให้น้องนะ ไป
ต้นปัง เอาเรือเอาไปไหมที่มือได้นะครับป๊าป๊า
เอากระเป๋ากัน อะไรนะ
เอาไปไหม ที่มือ
ไหนของป้าใบหนึ่ง
นี่ครับ
นี่นะทุกคนก่อนออกจากอุ้ย ก่อนเราออกจากดงไผ่นะทุกคนก็ใช้ วิชาที่ อาจารย์ปู่เพชรเนี่ยสอนไว้ ลุงเพชรเป็นคนสอนมานะทุกคนก็ ใช้ เพื่อความปลอดภัยนะ ไป เดี๋ยวเรา เดินไปข้างนอกกันดีกว่า
ไปครับป๊าป๊า
ไป <coughs> ถ้าเอาใบไม้เนี่ย คีบไปนะทุกคนก็ คือ เราจะพรางตัวจากสิ่งที่ ไม่หวังดีกับเรานะทุกคน คือเขาจะไม่เห็นเรานะแต่เราจะเห็นตัวเขานะทุกคน ใช่ไหม
ได้ครับ ลองหน้ามาป๊าป๊า
ก็ ใกล้แล้ว เนี่ยทุกคนถึงประตูละ หนูว่าเห็ดขึ้นไหมแถวนี้
ขึ้นครับแต่ต้องรออีกสองสามวันครับ
อ๋อต้องรออีกสองสามวันใช่ไหม
ได้ครับตอนนี้มันยังไม่แทงดีเลยครับ
ถ้าเราไปหาเห็ดนี่เราจะได้ได้กินเห็ดไหม
ได้จริงครับ
เห็ดอันเนี้ยนะไอ เห็ดต้มอ่ะเคยที่หนูกินวันนั้นอ่ะ
ครับ
ทางก็จะ นี่ในหนึ่งคนเพราะว่าทางที่เราออกมากับทางที่เราเข้านี่คนละทางเลย บรรยากาศก็เริ่มดึกนะ ไป หนูชอบใส่ จงกระไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะจงกระเบนหรือว่าใช่ไหม
จงกระเบนครับ
จงกระเบนอ่ะหนูชอบใส่จงกระเบนเหรอ
ใช่ครับมันเท่ครับ
อ๋อมันเท่นะทุกคน
แล้วมันก็จะดวกด้วย
มันเท่แล้วมันสะดวกนะทุกคน เฮ้ย รู้แล้วป๊าป๊าลืมเลย
ลืมอะไรครับ
ลืมกอหนูเลย ไหนไหนขอป๊าป๊ากอกัน อืม ไป อุ้ย ผมก็ จะพาน้องเนี่ยไป ที่เมืองของลุงเพชรนะทุกคนก็ ใช้ ใช้เวลาไม่นานนะก็ให้น้องเนี่ยเป็นคนพาไปนะทุกคน ครับผม
นี่ถึงทางเข้าแล้ว ต้องปิดแล้ว
ต้องปิดแล้วเหรอ
ใช่
คือเราไปเราไปถ่ายข้างในไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อ โอเคครับแป๊บหนึ่งนะ ก็ทุกคนนะครับผมก็จะเข้าไปเยี่ยมลุงเพชรนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่คอยติดตามผมแล้วก็ลูกผมแล้วก็คอยเป็นห่วง ลูกของผมนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีสวัสดีพี่ๆหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย